สวัสดีครับผมร้าน JJ BIKE SHOP ครับนี่วันนี้ Yamaha Tracer ไนน์ จี ที นะครับเข้ามาติดตั้งเป็นชุดปี๊บสามใบจากทางแบรนด์ Box เอ ดี วี แล้วก็ลูกค้าก็ติดตั้งเป็นชุดกันล้มจากทางแบรนด์ SRC ด้วยนะครับ มีกันล้มมีกัดหม้อน้ำแล้วก็ตีนเป็ดนะครับ กันล้มก็เป็นสแตนเลสซ้ายขวา ส่วนใบท้ายจะเป็นปี๊บของทางแบรนด์ Box เอ ดี วี นะครับทั้งสามใบจะเป็นสแตนเลสสีเงิน มาพร้อมชุด rack ก็จะเป็นสแตนเลสเหมือนกันนะครับ ชุด rack ก็ยังเก็บตัวสีดำกับมือจับตัวนี้ไว้อยู่นะ ระบบล็อกเป็นแบบเดียวกับปี๊บ บี เอ็ม ดับเบิลยู เลยนะครับก็คือจับกับ rack โดยตรง ทั้งซ้ายแล้วก็ขวาใบบนก็เหมือนกันนะ ปี๊บพวกนี้จะไม่มีถาดนะครับ สไลด์ล็อกจับกับ rack ได้โดยตรงเลย นี่เราดูด้านข้าง ด้านข้างขนาดความจุประมาณสี่สิบลิตรนะครับ มี inner ให้ด้านบนจะเป็นซองแล้วก็หูเป็นแบบสลิงเปิดได้ทั้งด้านท้ายแล้วก็ด้านหน้านะ ใส่ของได้จุใจเลยนะครับ ปึ๊บ นี่ ใบท้ายก็เหมือนกัน มีสายสลิงแล้วก็มี inner ให้นะครับ ปิดกดลงมาแล้วก็ล็อกได้เลยนะ หูด้านบนเป็นอลูมิเนียมนะครับบานพับเป็นอลูมิเนียมเบาะพิงมีให้ มัดของได้ ใบข้างหูก็เป็นอลูมิเนียมเหมือนกันเปิดได้ทั้งหน้า หน้าแล้วก็หลังเลย ชุด rack มายึดพักเท้านะครับ นี่ ดูจากมุมด้านหน้าก็ ถือว่าเลยแฮนด์มานิดหน่อยนะไม่ได้เยอะอะไรมากมาย นี่ครับ แทบไม่มีผลอะไรในการขับขี่เลย ใส่พร้อมกัดหม้อน้ำ แล้วก็ crash bar จากทางแบรนด์ SRC สนใจก็สอบถามร้าน JJ BIKE SHOP ได้โดยตรงเลยนะครับ ที่ร้านเราตั้งอยู่ตรงข้ามห้างพาต้าปิ่นเกล้า หาไม่ยากนะร้านอยู่ริมถนนเลย อยากได้ชุดเท่ๆแบบนี้ก็ สอบถามกันเข้ามาได้นะจ๊ะขอบคุณครับผม